สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะ วันนี้ก็สรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะ เราก็มาดูแนวทางกันต่องวดนะคะ ค่ะเราก็มาต่อนะคะ สรุปหวยลาวนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ รวมเซียน นะคะ เด่นวิ่ง ของแต่ละเซียนนะคะ ของเซียนใบเฮเดน8นะคะ รอง9นะคะ แล้วก็ของเซียนของพ่อหิ่งนะคะ เด่นรองนะคะ ของเซียนใบให้เด่นเด่น8นะคะ เด่น8รอง9นะคะ นี่ของเซียนใบนะคะ สูตรหวยลาวของพ่อหิ่งและเซียนใหม่ของเซียนใหม่เพิ่นวางงวดนี้บ่เข้า แอดก็จะไปตามเซียนคนใหม่นะคะเพราะว่า อันเพิ่นจะบ่ให้แนวทางเพิ่นว่าหวยเพิ่นบ่เข้านะท่านผู้ชมเนาะ ใช่ละงวดวันที่26นะคะ เด่น1เด่น9เด่น3นะคะ สูตรหลัก10หลักหน่วยนะคะ ของพ่อเฮงนะคะ ของเซียนใหม่นะคะให้เด่น0รอง9นะคะ01 02 93 98นะคะ นี่ของเซียนใหม่นะคะ เอ็มมี่ก็จะเอาเด่นนะคะ เด่น8นะคะ เด่น8เด่น8นะคะ รอง5นะคะ ก็จะจับมาตัวเด่นนะคะ5 3 5ตัวกันนะคะนี่เบิ้ล88นะคะและ55ชุด3ตัวนะคะ5 5 8 9 นะคะสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนเด่น8รอง5นะคะคัดมาเน้นๆนะคะ8387นะคะ8953 5759นะคะตัวกัน8552เบิ้ล8855นะคะชุด3ตัวนะคะ589 359 583นะคะท่านผู้ชมก็ ชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะ ก่อนจะลงทุนนะคะก็มีความเสี่ยงสูงนะคะท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งดีๆก่อนเด้อนะคะ เด่น8ร่องเก่า ตัวที่แอดวงกลมให้นะคะเป็นตัวเด่นสุดๆนะคะสวัสดีค่ะนะคะขอให้ มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆนะคะ